เริ่มด้วยคุณโซจีซบจะให้ซีนถ่ายรูปก่อนนะคะ
먼저 포토타임을 갖겠습니다. 좌측으로 봐주세요. 네, 중간 봐주세요. 우측 봐주세요. ขอบคุณนะคะ 네, 감사합니다. 좌석에 앉아주세요.
สวัสดีครับ 반갑습니다. 이렇게 따뜻하게 환영해 주셔서 너무 감사드리고요. 예, 많이 긴장되고 설레고, 예, 팬들 만나서 생각하니까 너무 기분 좋습니다. 예.
ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้เชิญเขามาในประเทศไทยครั้งนี้นะคะแล้วขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะคำถามแรกนะคะหลังจากที่คุณโซจีซบเนี่ยได้มาประเทศไทยคราวที่แล้วนะคะเพื่อร่วมเทศกาลหนัง คุณรู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาประเทศไทยครั้งนี้ค่ะ
호야인 영화제가 2년 전인 것 같은데 그 지나고 나서도 개인적으로 여행 왔었고요. 그리고 태국이라는 나라는 저한테는 뭔가 이렇게 아까도 얘기했지만 굉장히 뜨겁지만 따뜻한 느낌이고 약간 힐링이 되고 제 개인적으로 휴식하고 또 자주 오기 때문에 약간 휴식할 수 있는 곳, 예, 그렇게 기억이 돼요.
ได้มาเยี่ยมเมืองไทย2 ปีที่แล้วด้วยเทศกาลภาพยนตร์ที่หัวหินนะคะก็ดีใจมากที่ได้เชิญชวนไปที่หัวหินด้วยสำหรับเมืองไทยสำหรับเขาเนี่ยประเทศไทยมีความหมายว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากแล้วพอมาเมืองไทยรู้สึกเลยว่าประเทศร้อนจริงๆนะคะแล้วพอมาถึงเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยเป็นประเทศที่ทำให้เขาสบายใจมากขึ้นด้วยเป็นประเทศที่ฮีลลิ่งได้ด้วยนะคะคือประเทศไทยเหมือนเป็นบ้านเกิดของเราพอมาเมืองไทยก็มีความสุขแล้วก็เหมือน สบายใจด้วยค่ะ
เนื่องจากเรื่องมาสเตอร์ซันนะคะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะคุณคิดว่าจุดไหนที่คุณมั่นใจที่สุดแล้วก็กังวลที่สุดคะ
제가 로맨틱 코미디가 처음은 아니고요. 예전에 신인 때 그 시트콤도 많이 출연해봐서 처음은 아니고, 근데 너무 오래간만에 하다 보니까 과연 그 팬분들이 공감을 할 수 있을까라는 걱정을 조금 했었고요. 하지만 방송 나간 뒤로는 너무나 좋아해 주셔서 찍으면서는 이렇게 자신감 있게 촬영했던 것 같아요.
คือถ่ายโรแมนติกคอมเมดี้นี่คือไม่ใช่ครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้ก็เคยถ่ายซิทคอมที่ตลกด้วยนะคะคือตอนแรกก็กังวลนิดนึงว่าคือไม่ได้ถ่ายโรแมนติกคอมเมดี้มานานมากซึ่งกังวลว่าแฟนๆจะสนุกกับเราด้วยหรือเปล่าคือตอนแรกก็กังวลแต่พอหลังจากที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยกระแสตอบรับจากแฟนๆดีมากค่ะหลังจากนั้นเขาก็ได้กำลังใจจากแฟนๆก็เลยถ่ายมาได้ผลงานได้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ การแสดงบท romance กับ romantic comedy แตกต่างกันแน่นอนนะคะ แล้วตอนที่ต้องแสดงให้ดูตลกแล้วก็มีบทพูด มีคิดขึ้นมาเองบ้างหรือเปล่าคะ
애드립도 중간에 많이 했고요. 그리고 우리 아실지 모르겠지만 이 꺼져도 촬영하다가 애드립성으로 이렇게 나온 거거든요. 네.
ทุกคนจำคำว่ากจได้ไหมคะที่บอกว่าไปไกลๆความหมายของภาษาไทยคือไปไกลๆนะคะฉากนี้ก็เหมือนกันตอนแรกแก้วกังวลแล้วคิดมากเหมือนกันนะว่าทำยังไงถึงจะทำให้เขาเห็นภาพว่ามันตลกดีด้วยคำว่ากจทุกคนก็น่าจะจำได้
주변 다 보신 거죠?
ไม่ทราบทุกคนเคยดูเห็นแล้วใช่ไหมคะ
คุณเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นสตาร์ด้วยนะคะ คุณอยากจะเน้นไปทางแนวไหนมากกว่ากันคะ
어떤 쪽으로 집중을 한다기보다는 그냥 배우이고 싶고요. 그리고 열심히 하다 보니까 스타라는 수식어가 앞에 붙긴 했는데, 솔직히 뭐 두 가지 다 놓치고 싶진 않은 이유는 조금 더 다양한 작품이 들어와서 조금 선택할 수 있는 폭이 넓어진 거기 때문에 될 수 있으면 네, 열심히 해서 두 가지 다 가져가고 싶어요. 하지만 저는 배우이고 싶습니다.
แต่ก่อนอื่นเขาก็ไม่อยากจะเน้นไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพูดตรงๆว่าอยากจะเน้นไปทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือเป็นสตาร์นะคะคือตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาได้แสดงขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นมี title ว่าเป็นนักแสดงแต่หลังจากที่เขาได้เติบโตมาถึงขนาดนี้เนี่ยก็มีคำว่าสตาร์ติดตามหลังมาด้วยนะคะคือพูดตรงๆว่าอยากจะเน้นทั้งสองอย่างแต่ถ้าให้บอกตามตรงจากใจจริงๆเนี่ยอยากเป็นนักแสดงก่อนที่จะเป็นสตาร์ค่ะ
เวลาที่คุณถ่ายแบบนะคะ หรือถ่ายละคร คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่เงียบๆ แต่เห็นออกรายการ Infinity Challenge แล้ว คุณได้โชว์ความตลกให้กับผู้ชม เลยอยากทราบว่าจริงๆ แล้ว คุณแค่ไม่ชินกับกล้องหรือเปล่าคะ
굉장히 어색하고요. 정말 재밌는 부분만 편집돼서 나가서 재밌게 비춰지는 거예요. 저는 나가서 별로 한 게 없거든요. 예, 그 분위기가 너무 좋아서 그냥 재밌는 상황들을 많이 연출해 주셨어요.
ใน Infinity Challenge เนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้เอ็กให้แบบสนุกสนานนะคือสถานการณ์มันไปตามไปด้วยเองนั่นเองคือคนรอบข้างที่เป็น MC ทุกคนเนี่ยก็เบียงานแบบให้ทำให้งานมันออกมาได้ดีและสนุกสนานมูก็เลยตามไปด้วยนั่นเองค่ะ
18 ปีที่ผ่านมานะคะ คุณได้แสดงหลากหลาย character อยากทราบว่ามีบทไหนบ้างที่คุณยังไม่เคยแสดงมาก่อนคะ
제가 배우 생활을 18년 동안 했지만 앞으로 더 해야 되기 때문에 그 해왔던 것보다는 해야 될 그 캐릭터가 많다고 생각을 해요. 뭐 아직까지는 이렇게 정해놓지 않고 아주 다양한 역할들을 해보고 싶어요.
คืออยากจะบอกว่าการแสดงหลากหลาย character เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงอยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้เจาะจงว่าอยากจะแสดงเป็นบทไหนบ้างมีบทหลากหลายบทที่เขาต้องแสดงอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ซึ่งอยากจะกว้างขวางกว่านี้อยากจะแสดงให้มากกว่านี้ด้วยค่ะ
ได้ข่าวมาว่านะคะที่ประเทศไต้หวันเนี่ยคุณได้จัดแฟนมีตติ้งทั้งหมด2รอบติดต่อกันเลยอยากทราบว่าเหนื่อยไหมคะ
개인적으로 그 많은 분들이 응원을 해주셔서 전혀 힘들지 않았고요. 조금 이렇게 걱정은 했어요. 혹시 안전문제나 12시 넘어서 댁으로 돌아가실 때 문제가 생기지 않을까. 근데 여쭤봤거든요. 네, 괜찮다고 꼭 했으면 좋겠다고 그렇게 해서 아주 무사히 잘 마쳤습니다.
ก่อนที่จะจัดงานครั้งที่สองนะคะที่ต่อจากครั้งแรกนะคะคือถามแฟนๆไปแล้วว่าถ้าคือมันต้องจัดหลังเที่ยงคืนเนี่ยมันเหนื่อยไปสำหรับแฟนๆไหมแต่แฟนๆก็ขอร้องมาว่าอยากให้จัดคือดึกแค่ไหนก็จะมาชมก็เลยได้มาจัดงานของแฟนมีตติ้งที่ไต้หวัน2รอบด้วยกันค่ะ
ที่ผ่านมานะคะคุณได้ไปจัดงานแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศมีจุดไหนไหมคะที่คุณคิดว่าแสดงได้ไม่เต็มที่และมีอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยเป็นพิเศษไหมคะคราวนี้
아쉬움은 뭐 매번 있는 것 같고요. 저 개인적으로 어쨌든 태국 분들 처음 만나는 거니까 솔직하게 진솔한 얘기 담으려고 노력했고, 그리고 여러 가지 또 신나는 것들이 있는데 그거는 지금 얘기하면 재미없으니까 와서 확인하세요. 네.
เหมือนว่างานค่ะที่ผ่านมานะคะก็คือเสียดายทุกครั้งค่ะเวลาจัดแฟนมีตติ้งเนี่ยคือเราอยากจะแสดงเต็มที่เพื่อที่จะให้แฟนๆมีความสุขนะคะแต่พอเราอยู่บนเวทีแล้วคือเราก็ตั้งใจเสร็จสุดความสามารถของเราละแต่ว่าสำหรับแฟนๆกลัวว่าแฟนๆจะคิดว่ามันไม่ค่อยเต็มที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็พยายามมากแล้วนะคะแล้วงานของแฟนมีตติ้งครั้งนี้ถ้าอยากรู้ว่าได้เตรียมอะไรกับแฟนๆพรุ่งนี้มาดูกันนะคะ
ครั้งที่แล้วคุณได้ไฮทัชกับแฟนๆ 6,000 คนคงจะเหนื่อยมากจนต้องสลับมือซ้ายกับขวาอยากทราบว่าเวลาที่คุณเหนื่อยมากๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้สามารถเป็นกำลังใจให้คุณด้วยหรือเปล่าคะ
배우는 그 팬 그리고 좋아해 주는 분이 없으면 연기할 공간이 없거든요. 예. 저에게 팬이란 항상 제가 연기하는 동안 같이 가야 될 동반자라고 생각합니다. 그래서 힘이 나죠. 예.
คือที่ผ่านมาก็ที่ไฮทัช 6,000 คนเนี่ยนะคะก็ถือว่าเราอยากจะทำให้แฟนมีความสุขไหนๆเราก็มาแล้วอะเนาะแต่เวลาเราเหนื่อยเนี่ยคือเราก็บางครั้งเราก็นึกถึงว่าที่เรามีไปไฮทัชกับแฟนๆมาเนี่ยคือทำให้แฟนๆมีความสุขเราก็จะนึกถึงตัวนั้นมาเป็นกำลังใจของเราทำให้เรามีพลังงานในการทำงานต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ส่วนมากนะคะเพลงในอัลบั้มที่คุณร้องเนี่ยมีแต่แนวฮิปฮอปนะคะอยากทราบว่าทำไมคุณถึงชอบร้องเพลงแนวฮิปฮอปคะ
일단 제가 노래를 못해요.
ก่อนอื่นจะบอกว่าร้องเพลงไม่เก่งเลยนะคะ
힙합 하는 건 제가 좋아서 하는 거고요. 그리고 이렇게 팬들을 만나는 자리에서 남의 노래를 부르는 게 아니고 내가 그 내 얘기를 이렇게 좀 직접 가사를 써서 이렇게 소통하고 싶었고요. 그리고 같이 즐겁게 행복하게 놀기 위해서 계속 하고 있습니다. 예.
คือก่อนอื่นเขาเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเลยแต่ที่ร้องเพลงเราร้องเพลงมาให้แฟนๆฟังเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะมีเพลงของเราเองเพลงของตัวเองเป็นคนที่ชอบร้องเพลงและเป็นคนที่ชอบเขียนบทเพลงอยู่แล้วถ้าเกิดแฟนๆได้ยินเพลงที่เขาร้องแล้วมีความสุขอันนี้คือพอใจสำหรับเขาแล้วค่ะ
ทราบว่าคุณเลี้ยงสุนัขด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ตารางงานคุณยุ่งมากๆสุนัขของคุณจะต้องเหงาแน่ๆอยากทราบว่าคุณเป็นห่วงมันหรือเปล่าคะเวลาที่คุณต้องออกมาทำงานข้างนอกแบบนี้ค่ะ
어, 저희 직원들이 동물 굉장히 좋아하거든요. 그래서 전혀 걱정스럽지 않아요. 꼭 누군가는 돌볼 사람이 있어요. 예.
คือทีมงานเขากับตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วนะคะคือไม่ได้กังวลเลยนะคะว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวจะเหงาไหมเพราะว่าคนใดสักคนหนึ่งเนี่ยต้องอยู่ในออฟฟิศเพื่อดูแลน้องหมาอยู่แล้วคือเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงมาก
동물도 사람처럼 이렇게 사람도 혼자 있으면 외롭잖아요. 그러니까 동물도 혼자 있으면 외롭기 때문에 절대 혼자 두는 일은 없어요.
คนเราก็ถ้าอยู่คนเดียวก็คือเหงาเหมือนกันใช่ไหมคะยังไงก็ตามเราจะไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ได้รู้มาว่าเวลาคุณที่ไปต่างประเทศนะคะคุณจะชอบรับประทานอาหารประเทศนั้นๆนะคะก็เลยอยากจะทราบว่าวันนี้คุณมาอยู่เมืองไทยแล้วคุณอยากกินอาหารอะไรเป็นพิเศษคะ
제가 개인적으로 태국 음식을 좋아해서 한국에서도 많이 먹거든요. 근데 저는 되게 기본 좋아해요. 그냥 볶음밥이랑 그 모닝글로리라고 야채 볶은 거 되게 좋아하고요. 그리고 똠양꿍도 되게 좋아하고요.
เป็นคนที่ชอบอาหารต่างประเทศอยู่แล้วนะคะพออยู่ที่เกาหลีเนี่ยก็กินอาหารไทยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเบสิกเราต้องอยากกินข้าวผัดผักนะคะแล้วก็จะมี Morning Glory จะเป็นผักบุ้งไฟแดงแล้วก็จะมีต้มยำกุ้งค่ะที่เป็นอาหารที่เขาชอบกินอยู่แล้ว
뭐 다른 거 추천해 주시면 제가 한번 먹어볼게요.
มีใครจะแนะนำอาหารไทยให้เขาไหมคะเดี๋ยวเขาจะลองกินดูค่ะวันนี้
ส้มตำ
아, 그거 먹어봤어요.
กินดูแล้วค่ะเคยกินดูแล้ว
네. 그거 맛있게 먹었어요.
อร่อยมากค่ะ
다른 거 있으면, 네.
มีอาหารอื่นไหมคะใครมีอะไรแนะนำอาหารไหมคะ
กะเพราผัดกะเพรา
끄
กะเพรา
라파오? 그게 뭐 죠?
อ่ะฮะ
네. 그거 한번 먹어볼게 요.
เดี๋ยววันนี้จะลองชิมกะเพราดูนะคะ
ค่ะกระแสตอบรับของคุณจีซบนะคะมาแรงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยจีนสิงคโปร์มาเลเซียคิดว่าคงไปไหนด้วยตัวเองคงจะลำบากเลยอยากจะรู้ว่าเวลาไปไหนแล้วมีแต่คนรู้จักเดินตามแบบนี้กังวลบ้างไหมคะ
불편한 건 없고요. 기분 좋죠. 많은 분들이 이렇게 막 환영해주고 응원해주는데. 예.
ถ้าเกิดว่าอยู่มันเขาก็ทราบนะคะว่ามีคนชอบเดินตามเวลาไปไหนเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เป็นกังวลหรือว่าไม่ได้เกลียดอะไรนะคะคือเขาก็ดีใจที่มีแฟนๆเดินตามถ้าไม่มีแฟนๆตัวเขาก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
근데 한 가지 가끔 위험하게 이렇게 차로 움직일 때 뛰어드신 분인데 그것만 좀 안 해주셨으면 좋겠어 요.
แต่แค่อยากจะขอร้องแฟนๆอย่างหนึ่งนะคะเวลาเขาขับรถไปเนี่ยแฟนๆก็จะขับรถตามมาแล้วเขาก็จะกระโดดออกจากรถนะคะคือมันอันตรายมากอยากจะขอแฟนๆว่าไม่นะคะ
มีคนอยากออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ได้หุ่นแบบคุณจีซบนะคะและทราบมาว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเลยเนื่องจากตารางงานที่แน่นมากเวลาคุณอยากออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาเนี่ยคุณทำยังไงคะ
솔직히 바쁠 때는 운동을 잘 못하고요. 쉬는 동안에 될 수 있으면 운동을 하려고 노력하는데 아무리 바빠도 운동할 수 있는 방법은 여러 가지가 있습니다. 예.
ยังไงก็ตามถ้าเวลาทำงานเนี่ยก็จะไม่มีเวลาออกกำลังกายอยู่แล้วก็คือว่าแต่เขาก็ยังจะพาหาเวลาเพื่อที่จะออกกำลังกายให้ได้แม้แต่แค่นาที2นาทีเขาก็จะหาเวลาออกกำลังกายทุกครั้งค่ะ
เข้าใจว่าคุณไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะอยากทราบว่าถ้ามีเวลาพักผ่อน1 ปีคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนคะ
저는 개인적으로 여행 다니는 걸 좋아해서 여행 다닐 것 같아요. 예.
ส่วนตัวเราชอบเที่ยวอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาพัก1 ปีเนี่ยเขาอยากจะไปเที่ยว
그런 시간이 주어지겠죠, 언젠가는. 예.
น่าจะมีเวลาให้เขานะคะน่าจะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอให้คุณจีซบนะคะกล่าวลาแฟนๆทางบ้านนะคะ
예, 태국에 도착하자마자 너무나 많은 분들이 따뜻하게 환영해 주셔서 너무 감사드리고요. 내일 있을 팬미팅 저 개인적으로 너무 기대되고 설레는데 내일 같이 만나서 아주 즐겁고 행복한 시간 보냈으면 좋겠습니다.
วันนี้ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะที่ได้มาแถลงข่าวในวันนี้นะคะเราก็ได้ครั้งนี้เนี่ยก็ได้มาเยี่ยมแฟนๆเมื่อเราจัดแฟนมีตติ้งครั้งนี้อยู่แล้วก็อยากจะให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาชมแล้วก็มาสนุกสนานด้วยกันเพื่อที่จะได้เป็นความทรงจำที่ดีที่จะเก็บไว้สำหรับเขาแล้วก็ทางแฟนๆด้วยนะคะพรุ่งนี้อยากจะขอเชิญทั้งสื่อมวลชนและแฟนๆทุกคนมา สนุกสนานในแฟนมีตติ้งของเขาด้วยกันค่ะ
오늘 여기 오신 분들도 너무나 감사드립니다.
แล้วก็วันนี้ขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณสำหรับแฟนแล้วก็ขอบคุณโซจีซบที่ตอบคำถามทั้งหมดนี้ด้วยนะคะแล้วขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานแถลงข่าวโซจีซบ First Asia Tour Let's Have Fun in Thailand ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ 감사합니다.
오른쪽으로ขอบคุณค่ะ